สวัสดีนะนะสายล่าทุกท่านนะครับวันนี้แอดมินมาจัดโปรโมชั่นนะครับในส่วนของหนังสติ๊กอัปเกรดนะครับสองระบบใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับหรือว่าการใช้งานลูกดอกนะครับของแถมนะครับท่านจะได้ลูกเหล็กกลมแปดมิลหนึ่งขวดนะครับลูกดอกสองลูกนะครับยางสำรองหนึ่งเซตนะครับสำหรับตัวนี้ใช้งานลูกขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับบรรจุรางนะครับได้สี่สิบลูกนะครับแล้วก็การใช้งานลูกดอกได้นะครับสำหรับเซตนี้นะครับย้ำเป็นตัวอัปเกรดนะครับอัปเกรดส่วนไหนนะครับมาชมกันนะครับส่วนแรกนะครับสลิงเส้นใหญ่กว่าเดิมนะครับส่วนที่สองท่านสังเกตดูนะครับตัวท้ายเป็นท้ายโลหะพับได้ยืดหดได้นะครับซึ่งแตกต่างจากท้ายพลาสติกทั่วไปแข็งแรงกว่าแน่นอนสวยกว่าด้วยนะครับผมแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับท่านจะหาราคานี้คุณภาพขนาดนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับก็มีศูนย์ด้านหน้าไปให้นะครับผมมีศูนย์ด้านหน้าไปให้ท่านไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลเซอร์หรือว่าในส่วนของกล้องเล็งก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมประหยัดงบของท่านไปด้วยนะครับผมโอเคนะครับ เซตนี้ผมจัดให้ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผมโอเคนะครับไม่ต้องโอนนะครับย้ำไม่ต้องโอนนะครับโอเคนะครับสำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้หวังผลอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับผมมาจัดโปรนี้นะครับย้ำบอกก่อนนะครับราคานี้ท่านหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วแน่นอนรับประกันได้เลยนะครับผมเซตนี้นะครับเพราะว่าตัวพันท้ายผมบอกตรงๆนะครับระหว่างท้ายพลาสติกกับท้ายตัวโลหะตัวนี้ราคาต่างกันหลายร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมจัดให้ลูกค้าเป็นพิเศษแต่ย้ำสินค้าล็อตนี้มีไม่เยอะล็อตใหม่ราคาขึ้นแน่นอนนะครับผมบอกก่อนนะครับอ่าตัว body ตัวนี้นะครับผมตัว frame ตัวนี้เป็นตัวงานโลหะนะครับผมงานโลหะแล้วก็ตัวท้ายโลหะนะครับบอกก่อนนะครับผมตัว roller หน้าสองตัวหลังสองตัวนะครับมีแบริ่งด้านในนะครับชุดยาง up สูงสุดได้สิบแรงดึงนะครับผมชุดไกสเตนเลสนะครับผมโอเคนะครับส่วนนี้นะครับบอกก่อนนะครับราคาสุดพิเศษเลยนะครับอ่าสนใจสินค้านะครับให้ลูกค้าพิมพ์คำว่าสนใจหรือว่าทักแชทมาหาแอดมินได้เลยนะครับแอดมินพร้อมส่งสินค้ามีพร้อมส่งรอรับ สองถึงสาม วันเก็บปลายทางเท่านั้นห้ามโอนเด็ดขาดนะครับผมโอเคนะครับก็อ่าสนใจสินค้าสั่งซื้อได้เลยผมรับประกันความคุ้มค่าแล้วก็ราคาถูกนะครับผมบอกเลยนะครับอ่าแล้วก็รับประกันในส่วนของอ่าอะไรนะครับส่งไปแตกหักเสียหายผมเคลมให้ใหม่ทันทีนะครับบอกก่อนนะครับชัดเจนนะครับอ่าโอเคนะครับสนใจสินค้าก็ทักมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามารับชมวิธีสาธิตการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะครับคือการใช้งานทั้งสองระบบเลยนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ชมนะครับขั้นตอนแรกนะครับผมจะทดสอบในส่วนของการใช้งานลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลลิเมตรให้ชมนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้ลูกค้าบรรจุนะครับผมบรรจุอ่าลูกขนาดแปดมิลลิเมตรเข้าไปนะครับ ตรงรางนะครับ อ่าดึงโหลดขึ้นมานะครับ โหลดตัวนี้บรรจุได้สี่สิบลูกนะครับผมโอเคนะครับวิธีการใช้งานนะครับกดสไลด์นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดึงนะครับผม อ่าโอเคนะครับทะลุนะครับผม อ่าลูกที่สองนะครับ โอเคนะครับ ต่อมานะครับลูกที่สามนะครับ อ่าโอเคเน้นๆเลยนะครับ ลูกที่สี่นะครับ โอเคนะครับ ลูกที่ห้านะครับ เนี่ยครับคือการใช้งานมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการใช้งานลูกดอกนะครับผมโอเคนะครับ ลูกแรกนะครับใส่ลงไปอ่า โอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับขึ้นสาย โอเคทะลุนะครับผมค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ อ่าต่อมานะครับ อีกลูกนี้เดี๋ยวอ่า ถ้ายิงไปเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เห็นความรุนแรงนะครับ อ่าแบบนี้แล้วกันตัวนี้เหลือนะครับเดี๋ยวผมทดสอบตัว กระป๋องให้ชมนะครับ โอเคนะครับตัวนี้นะครับให้ชมก่อนนะครับเป็นตัวอ่าปลากระป๋องนะครับซึ่งผมได้ทดสอบไปแล้วนะครับลูกเหล็กกลมขนาดแปดมิลนะครับก็ทะลุนะครับ เดี๋ยวดูทดสอบให้ชมแบบชัดๆเลยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับขึ้นสายเลยนะครับ ทดสอบให้ดูความรุนแรงเลยนะครับผมว่ามันประมาณไหนยิงปลาได้ไหม ประมาณนี้นะครับ สักครู่นะครับ เนี่ยครับเจาะเข้าไปเลยนะครับลูกค้า เห็นไหมครับทะลุนะครับอีกฝั่งเลยนะครับ อันนี้จะเป็นลูกขนาดแปดมิลนะครับผมทดสอบเข้าไปนะครับ ทะลุนะครับสังเกตดูนะครับ ทดสอบทดสอบก่อนหน้านี้แล้วนะครับทะลุเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกดอกนะครับเข้าไปเลยนะครับ ปลาไม่น่าจะเหลือนะครับผมโอเคครับ